สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีมากๆค่ะสวัสดีมากๆค่ะ
สวัสดีจ้า
อ้าว
สวัสดี
ลุงเสือ
เอามึงจำกูได้เหรอ
อ้าโถ
อ้าวมึงเสือกเหรอ
แล้วมึงไปเขียนคิ้วเขียนใต้ตาให้ฮาทำไมเนี่ย
มึงถามเพื่อนส้นตีนอะไรเนี่ย ไอ้ที่มันก็ต้องแต่งตัวมางาน
กูจำมึงได้อะลุง
ไปทำคิ้วถาวรเอ้ยมืออยู่นี่ไอ้ห่าไปคว้าแขนเด็กเขาแล้ว
นั่งลงก่อน
ไอ้ห่านี่เองไม่รู้แต่รู้จักสรรพคุณอารมณ์
ทำไมมาช้าอย่างไงเนี่ย
ก็พอดีขับรถ
มาหลานเนี่ย
มา ตรงนี้
ว่ะ
ทะเลาะกับตำรวจ
ทะเลาะเรื่องอะไรล่ะ
ก็ผ่าไฟแดงมา
มาทำไม
ผ่าไฟแดงมาตำรวจถามบอกเอ้ยเองผ่าไฟแดงมาเองไม่เห็นจ่าหรือไง บอกเห็นครับ
แต่
แต่ผมไม่เห็นไฟแดง ผ่ามาบอกจ่าครับอย่าจับผมเลยผมเป็นมือใหม่หัดขับ
เออ เออ
ตำรวจบอกโอ้งั้นเข้าทางเลย
เออ
กูก็เป็นตำรวจใหม่หัดจับเหมือนกัน
แกนี่น่าโดน
ก็เลยจ่ายไปให้แบงค์ 500
อ่ะ แดกแล้วนะ
ถ้าหิวก็น่าจะพักผ่อนอยู่บ้าน ไม่น่ามาเล่นลิเกหรอก
มันกำลังใจก็เขาให้ก็กินเลย
จริง ผายกินหน้าเวทีทุเรศ
อะไรนะ
กินหน้าเวที
มันเหรอ มึงสองคนนี่สองครั้งแล้วนะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ตัดมุกกูสองทีนะ
เอาใหม่เอาใหม่
ต่อไปนี้แต่อย่าได้หวังจะหาจากกูเลย
เอาใหม่เรารักกัน
ไม่กูไม่ทำกูไม่เอาแล้วไม่ส่ง
ย้อนหน่อย
ไม่ย้อน
ขี้งอนขี้งอน
แหมงอนจริงเลยนะพี่
ต่อไปนี้ ไม่ต้องมาพี่
เดี๋ยวกินใหม่
ไม่เอาไม่เอากูเล่นคนเดียวต่อไปนี้
เรื่องของมึงก็อีผาย ไม่งอ เหี้ยมุกต้นตีนอย่างงี้
มึงก็ต้องรับสิ มึงไม่รับล่ะมา
เอามึงก็
เฮียเลย
ไอ้เหี้ยเต็มปากขนาดนี้กูพูดต้นตีนอะไรอ่ะ
มันเหรอกูเนี่ยมันก็หา
เอามึงเอาตี้
มันผ่านไปแล้วตลกมันพ่อมึงแล้วครับนั่นซะ
เอาพระยังสวดยังเก่าเลย ไม่เห็นเขาเบื่อกันล่ะ
ก็พระมันเป็นบทสวดของพระแต่ถ้าไอ้ตลกมันมาเล่นซ้ำไม่ได้มึงเข้าใจไหมเล่า
อ้าวตลกไม่ใช่คนเหมือนพระเหรอ
ก็คนเหมือนกันแต่ว่า
เอาแล้วไปแล้วไปที่ผายแล้วไป เลิกขี้เกียจเถียง รู้ว่าเล็กหนาผายวันๆบนกูที่เหี้ย รำคาญ
ใจเย็นนะครับแม่หมอ
พอ
มึงไม่ต้องพูด
มึงจะมาบ่นอะไรฮะ
กูบ่นอะไรอ่ะ
พอกูนัดเล่นอย่างนี้มึงก็ไม่เอานัดเล่นงั้นมึงก็
แล้วมึงนัดกูไหมล่ะมึงอยู่ดีมึงตกมาพูดพลาดแล้วกูทันไหม กูไม่ได้หัวใจนะเหมือนมึงนี่ แหม หัวแหลมจังฉลาดจังอีหอย โอ้โหจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้แล้วกูว่ากูเงินมึงพูดอะไร สารแหน่จัง ตอแหล
ร้องแล้ว
อย่ามาตอแย
โอ้ย
มึงไม่ต้องมาแก้ แม้ทีนี้ละแกของกู
ได้ไหมกูช่วยมึงป่ะกูช่วยไหม
ไม่ต้องมาช่วยกูกูหาตัวเอง
โอ้ยมาช่วยกู
โอ้ยเหี้ยช่วยกระเด็นเลยอ่ะพร้อมแล้วไปหาอะไรมากินกันไป
คนละเรื่อง
ลูกร้องนะเหี้ยไม่ได้ท้า หายดูทำแต่งตัวทำขวัญมึงเป็นทหารเรืออะไร
ใครอ่ะ
มึงอ่ะ
ชุดทำขวัญ
แม่สาวแก้มเรือทานเรือมาแล้วอย่าลืมพี่แก้วโอ้ยแม่แก้วตาลิกา
เนี่ย ลิเกมันต้องส่งกันอย่างนี้
คุณส่งตลอด
พอเห็นอะไรปั๊บรีบส่งเลยนี่กูเดินมาตั้งไกลไม่มีนะอย่างเงี้ย
ไม่มีรหัสเดียวเลย
ห่วงตัวเองนี่คือลิกไม่ใช่ทีมเวิร์ก
ไอ้ที่ผายตลกหัวใจ กูมันเหมือนข้าวนอกนาเนี่ยไอ้เหี้ย มันขึ้นนอกนานี่จะเกี่ยวก็ได้ไม่เกี่ยวก็ได้
เขา เนี่ยตลกหัวใจ มึงเนี่ยตลกข้างไข่
มึงเอาฮากับกูเหรอ
ตลกข้างตะไคร้เนี่ยเห็นไหมแก้อีกเห็นไหม
มึงแก้ทำไม กูหากูสองคน
อย่าหาพวก
แต่ละแม่จังแหม
เดี๋ยวคนนั้นตายเลยมึงเบาๆเลย
เยี่ยวเล็ดแล้ว
อ่ะ วันนี้เป็นงานบวชของพ่อนาคเสือ
ครับ
ก็ตั้งใจไปหา
เอาไปสีมาก่อน
ทศพลเอ้า
ไปสีมาก่อน
ลืม
ลืมไปสี
สำคัญเลยสำคัญเลยผมจัดแจงมาให้
เอามา
สีมา
โอ้โห
ลุงโสลุงโสลุงโส
ไอ้ห่าเอ้ย ใบสีนี่เขาใช้ใบตองใช่ไหม
ใบตอง
ทำไมกินใบกระท่อมหึงเลยวะ
อะไรนะ
กินใบกระท่อมหึงเลย
ไม่ได้เป็นที่ใบสีหรอก
เป็นที่อะไร
เป็นที่คนยกใบสี
จับเลย
มีช็อตด้วยตลกเพชรดาราฉายเล่นสหัวหน้าตายไปคนหนึ่งแล้ว อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปหาอะไรมากินกันไป
โอ้ยหิวอะไรนักหนาล่ะ
พี่เจ้าค่ะ
เอาไปสีแอบมานี่ก่อน
เลี่ยงที่
ตรงนี้ดีมาก อ่ะโอ้นี่ใครมากันเยอะแยะเต็มงานไปหมดเลยเนี่ยฮะ
พ่อแม่พี่น้อง
อ้าว นี่จ๋า
จ้า
โอ้โหไม่เจอกันนานเลยโตเลยนะ คบกันมากี่ปีเนี่ย
หลายปีแล้วหลายปี
ได้ยัง
ได้อะไร
ได้อะไร
ได้พาไปหาพ่อหาแม่หรือยัง
วันนี้แม่อยู่นี่พ่อตายแล้ว
ได้ไปหาแม่พาไปหาแม่ยัง
จะไปมาแล้วค่ะ
ไปมาหาไปแล้วนะ
ค่ะ
แล้วไปส่งไหมกลับไปส่งบ้านไหม ตอนกลับอะครับกลับไปส่งบ้านไหม
อย่าถามสันดานมึงพี่ อย่าถามสันดานตัวเอง
ใช่
ทั้งหมดที่พูดออกมาเนี่ยมันกลั่นออกมาจากสันดานมึง
ไม่ใช่มันเป็นที่ข้อสงสัย
อ๋อเหรอ
มันก็เป็นใช่หรือเปล่าอย่างนั้นเอง
เนี่ยมึงก็เล่นกันสองคนก็อันนั้นไม่จบ
ที่มันยังไม่ถึงล็อกนะ
ล็อกไหนกันที่ผายล็อกจนออกไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวมาถึงอ่ะอ้าว
สวัสดีจ้า
เกสร
ฉันเองจ้ะ
มายังไงนะ
เอา
นับตังค์แล้ว ทำไมอะค่ารถหรือไง
ดูว่าถึงเปล่า ไม่ถึงเลยขอเพิ่ม
เดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้
ให้
เดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยวให้
ให้ตังค์
ให้มึงกลับไปอยู่บ้าน สบายสบายไปนอนนวดรอแขก สบายดีไหมน่ะ
สบายดีจ้ะลุงไม่รู้แอบลุงมา
แอบมาเหรอไหนๆแอบมาแล้ว วันนี้ เนี่ยก่อนบวช จัดซะก่อนเลย
จัดอะไร
พูดอะไร
จัดข้าวจัดของให้เตรียมให้พ่อนาคจะต้องเข้าไง
จัดเรียบร้อยแล้ว
จัดแล้ว เอ้าแล้ว เอาโหปะครับเชิญยิ้มมาไงน่ะ
ไม่ใช่ พี่
ใคร
ขนมไง
ใครเอา
พี่
โอ้
พี่ข้างบ้าน
อีนุชอีนุช นุชจรีนี่จำได้ ใครต้องการเพชรปลอมคิดตั้นปลอมเนี่ยซื้อที่เขาได้นะครับ
จริง
ขอโทษขอโทษครับ โทษทีใบสีผมร้อนจะตายแล้วครับช่วยดูหนะฮะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมดูให้ เดี๋ยวก็พึ่งให้ใบสีนะครับ เดี๋ยวมันจะร้อน โอเคโอเคแล้วนั่งกันดีๆโอ้นี่มีนางรำมาด้วย
ใช่
โอ้มีนาง
รำวงไงรำนอกโบสถ์รอบ
เดี๋ยวมีนางรำอ๋อนี่จ้างมาตั้งหากเลย
ต่างหากเลยพี่น้องกัน
เฮ้ยไอ้หนูคนนี้มันรูปร่างคุ้นๆมันเคยเจอที่ไหนวะไอ้คนเนี้ย
ไอ้นี่ น้องผม
ณดลณดล
นัดดน
ณดล
ไอ้เป็นอะไรกับพวกเองไง
อันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
เป็นลูกพี่ลูกน้องไอ้จ้อยมึงมีญาติอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยไอ้ยามึงไม่เคยแนะนำให้กูรู้จักในหลานแท้ๆนะ
ใช่น้อง
ไอ้ห่าไอ้นัดดลไอ้อายุเท่าไหร่ลูกปีเนี่ย
20 แล้ว
20แล้วมีผัวยังลูก
เป็นผู้ชาย
ต้องถามว่ามีเมียยัง
มีเมียยังลูก หลีกทางก่อนดิ คือ เอ้า
โอ้ยเมียหมอ
มันไม่ใช่งานจะมาโชว์ตีลังกากายกรรมอะไร ไปนั่งตรงโน้น
กูก็จะคุยกับเด็ก
เอาแล้วมึงไปตีลังกาเล่นทำไมล่ะนั่งดีๆที่แล้ว ไอ้ห่าแล้วหัวล้างข้างแตกไปเป็นอัปมงคลต่อพระเห็นไหม ทำดี
หลักกูก็ไม่ค่อยดี
สบายดีนะโดนนะปีหน้าบวชไหมลูก
เดี๋ยวบวชตามพี่ชายไป
เดี๋ยวบวชตามพี่ชายไปนะอู้ตาหวานจังเลยเนี่ยฮะ
ติดพี่ติดพี่ติดพี่
ใครวะ ใคร ใครพูดอะไรของมึงฮะ เดี๋ยวบวชปีหน้าลุงมาทำขวัญให้โอเคลูกโทรบอกลุงนะโอเคไหมเนี่ย
ครับ
มือไม้มึงนิ่มไปหมดเลยนะ ที่หาตาหวานเนี่ยถ้าบวชไปมึงโดนระเบิดถังขี้แน่เลย อ้าว นี่มาตังกูจะตบเลย งานนี้ทำฟรี
ฟรีเหรอ
ไม่เอาตังค์
อ่ะได้
ขออย่างเดียว
ขออะไร
ขอ3ตัวหลังห่อใส่ถุงกลับบ้านได้หน่อย
ฮะ
สอ3ตัวหลัง
และตัวเนี้ยตัวสีทองอ่ะ
ตัวไหน
ตัวสีทองเนี่ย
ตัวนั้นสำคัญมาก ใส่ถุงดำ ใส่ถุงดำพอลงถุงได้ทุบสัก3ทีทิ้งไว้หน้าวัด เช้าจะมีรถขยะมาผ่านเขาจะเก็บไปเอง นะ แหมเข้าใจแต่งสีนะมึงแก่พอกับหน้าเลยได้ เลือกสีเองด้วยนะนึกว่าสวยแล้วมาถามว่าสีนี้เป็นไงบ้าง อุ้ยแล้วนี่เขาต้องใส่แบบเกาะอกใช่ไหมล่ะต้องแบบพันไปพันมาไงกูก็ไปยืนอยู่ข้างพันไปอุ้ยอุ้ยผ้าหลุด ไอ้เหี้ยเพิ่งอิ่มข้าวแทบอ้วกนะอ้วก เกือบอ้วกแตกอะอ้วก
ไอ้ห่าไอ้ไม่เหมือนพูดกับเมียน้อยมึงเลย
เออใช่พูดเมียน้อยกูดีมาก ก่อนบวช เอาเลือดหัวออกสักหน่อย
ทำขวัญ
ทำขวัญดีกว่า อ่ะ
ไปเอาพระนาคไปบวช
เดี๋ยว เริ่มตั้งอกตั้งใจ
ครับ
การทำขวัญมันเป็นการให้รู้ว่าพ่อนาคต้องรู้ถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ น้ำนมของมารดามีความสำคัญสักเพียงใด ขอให้พ่อนาคตั้งอกตั้งใจ สร้อย
บวช1 พรรษา
เท่ากับนม1 เต้า
2 พรรษา
ก็2 เต้า
6 พรรษา
6 เต้าหมาเลยเฮีย นี่แหละการที่เป็นตลกมันต้องรู้จักคิดตามเวลาพูดต้องคิดตามจะมานั่งนิ่งมองกัน
เอาอีกแยะสอนอีกแยะที่ผายครู ลง กูต้องจับข้อมือกับมึงใหม่ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง แต่พร้อมแล้วเดี๋ยวจะเริ่มทำพิธีกันแล้วนะ ง่วงเหรอง่วง มองคนดูอย่าเมอได้ตังค์น้อยก็อย่าเมอ มันมีมากน้อยแล้วแต่งานอย่าไปคิดอะไรมาก
นึกว่าจะทำอะไรต่อ
ไม่ได้นึกมึงไม่นึกทำอะไรต่อมึงนึกว่า จะพอไหมวะ ใช่ไหม อ่ะแต่พร้อมแล้วจะเริ่มทำพิธีแล้วนะตั้งอกตั้งใจนะลูกพระนาคพนมมือตั้งใจดีๆ นะโมตัสสะ
รถตาก
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กูไม่ได้เอามา
นะโม
รถ
กูไม่ได้เอามา
แม่บอกเอามา
ลูกเจ้าของเล่น
รถอ่ะ
แล้วรถที่พี่ให้เธอหยิบมา
ไม่ได้เอามา
สีตรองที่อยู่หลังบ้านไม่หยิบไหม
ลืม
ทำไมไม่หยิบมา
ลืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โอ
รถ
รถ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  รถ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัม พุท ธัสสะ นั่น
แม่ น้ำมันหมดอ่ะ น้ำมันหมด
หมดก็เติม อะไรอย่างนี้ ทำอย่างนี้
ตีหนึ่งแล้วเหรอ
ยังไม่ อ่ะ นั่งดีๆตั้งอกตั้งใจ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต เฮ้ย
เป็นไงทิศ
ใครต้มน้ำใบกระท่อมมา ไอเด็กเหี้ยเยี่ยวบนหัวก็แล้ว
บอกเยี่ยมที่ไหนก็ได้เยี่ยวดิ
ไม่ต้องสวด มา